ถ้าคุณอยากได้ทุนจีนนะครับ คุณจะทำอย่างไรนะ คลิปนี้ผมจะพูดถึงวิธีการที่คุณจะได้เม็ดเงินลงทุนจากจีนนะ จะแชร์แนวทางแล้วก็สัญญาฉบับแรกนะครับ ที่เราต้องทำกับจีนนะฮะหนึ่งนะ คลิปที่แล้วผมให้แนวทางไปแล้วว่าหนึ่งคุณต้องหางานก่อนนะครับ หางานมาก่อน งานมีอะไรบ้างที่เราน่าสนใจอ่ะคุณเข้ามาที่ thaiangelinvestors.com นะครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษ โกดัง โรงงาน โรงไฟฟ้า บ้าน อสังหา นะครับ โซล่าไฮโดร นี่คือโครงการที่เราสนใจนะครับ คุณหางานมาก่อนนะสองหลังจากหางานมาแล้วนะครับ สัญญาฉบับแรกอย่างโปรเจกต์โรงไฟฟ้าเนี่ย โปรเจกต์โซล่าที่เราทำในไฮโดรโซล่าเนี่ยนะครับ สัญญาฉบับแรกที่เราต้องทำก็คือ Feasibility study นะงานสำรวจออกแบบนะครับนะโซล่าที่ไหนนะครับ สัญญาฉบับแรกนะที่เราต้องทำก็คืองานสำรวจออกแบบนะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะสำรวจออกแบบเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 12 เดือนนะ1 ปี หลังจากสำรวจออกแบบเสร็จนะครับ คุณถึงจะไปหาเงินกู้ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณอยู่ๆคุณเขียนขึ้นมาเองอะคุณจะไปหาเงินกู้ได้ไง คุณอยู่ๆคุณบอกว่าอยากได้เงินกู้ แต่ว่าคุณเขียนโครงการขึ้นมาเอง มันไม่มีบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือมาสำรวจออกแบบให้คุณนะครับ มันเหมือนคุณไม่มีเครดิตนะ แล้วคุณจะไปหาเงินกู้ได้ยังไงนะ เป็นไปไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะได้เงินกู้จากจีนนะ คุณต้องมีบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือจากจีน อย่างที่เป็นคู่ค้าเราเนี่ย อย่างช้างเจียง International Engineering นะครับ เป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างโปรไฟล์เข้าสร้างเขื่อนสามผาอย่างนี้เนี่ยเป็นผู้ดีไซน์ออกแบบเขื่อนสามผาอย่างนี้นะครับ มาทำ feed ให้นะครับ พอเขาทำ feed ให้เนี่ย มันมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ คราวนี้เราจะไปขอเงินกู้จากจีนเนี่ยมันก็ง่ายถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณเขียนขึ้นมาเองเนี่ยคุณเขียนขึ้นมาเองลอยๆแบบว่าอยู่ๆจะมาขอเงินกู้จากจีนเนี่ยมันก็ยากนะเพราะคุณไม่มีเครดิตไม่มี connection มันก็ยากอยู่แล้วนะครับ นี่คือบทสรุปนะครับ ดังนั้นใครสนใจนะครับ ที่จะมาหาทุนจีนมาร่วมทุนกับจีนนะครับ ผมก็แนะแนววิธีการนะครับ วิธีการหาเงิน วิธีการหาทุนนะครับลู่ทางทำเงินนะผมแชร์ลงไปใน YouTube นะครับ คุณก็ลองมาศึกษาดูนะในคลิปที่ผมแชร์ให้ฟังนะครับ เล็กๆก็ทำนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเราเห็นทำแต่พันล้านหมื่นล้าน ไม่เกี่ยวนะฮะงานเล็กๆก็ทำอย่างขายโกดังเราก็ทำนะครับนะฮะ ขายโกดังก็ทำนะครับ นี่ก็แค่500กว่าล้านนะก็ขายนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำแต่งานใหญ่ๆนะงานเล็กๆเราก็ทำนะครับ ขายทองเราก็ทำขายที่ดินขายบ้านเราก็ทำนะครับ คุณก็ลองเข้ามาดูนะครับนี่มันเป็นลู่ทางทำเงินนะ ลู่ทางทำเงินขายบ้านขายที่ดิน เนี่ยขายอสังหาเนี่ยอย่างเงี้ยนะ โปรเจกต์ขายหุ่นยนต์ robot อย่างเงี้ยนะ ขายรถอย่างเงี้ยนะขายทุเรียน เป็นโปรเจกต์ ช่องทางทำเงินทั้งนั้นนะครับคุณก็เข้ามาศึกษาที่ thaiangelinvestor.com นะครับสวัสดีครับ